สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิร์นสายป่ามื้อนี้มาดำไห้ดำนาคือเก่าพี่น้อง นะเพราะว่าฤดูดำนา ยังบ่แล้วแล้วไปแล้วทงหนึ่งยังทงหนึ่ง มื้อนี้มีคนพิเศษมาดำนาซอยเด้พานประหลาด <laughs> พานประหลาดมันมาดำนาซอย เต็มหลุม หน้า แคมพูพี่น้องเอ้ย หน้าน้องลำพุก โอ้กาบ่อยากงามปีนี้ กาจังมาแดง ผู้ผู้ดำแล้วน้ำลายคนก็มีได้พี่น้องเอ้ย ผู้เขาเจ้ามีคนหลายดำแล้วมาแล้ว โอ้ ท่านประหลัด ใกล้กับมาเนาะมาสวยเนาะ อ่าสบายดีสบายดี
มาดิ
เมื่อยแล้ว
ก็บอกมึงไอ้กำลังนี่แหละ พักผ่อน
<laughs> โอ้คอยดำบ่เป็นนะข่อยที่เจ้าได้ดำเป็น
เป็นบัดเอาเมียชัวเป็น
จังว่าเอาเมียเป็นแล้วเอาเมีย
มาตัวนั้นไพ่บอก
บ่ได้บอกแล้วตอนนั้นเลย
ยังบ่รู้จักอกบอก
<laughs>
แต่ก็บอกเขายังไม่ยังไม่แต่ก็บอก
แกบ่
มา ว่าใจก็บอกยังถึง
เออ
ปั๊บบริพิต
เออโทษนำโทษนี่ ยันยันบ่มีแนวแก่นะ
บอกให้เราแก่ร้ายได้ยังงั้น
แก่ลายเด้อ
นะกินอะไรเนาะ
เดี๋ยวลงน้ำแล้วแก่ร้าย
เอาเจ้าลงน้ำแท้ๆใด
ไม่ได้หรอกแค่น้อยๆเขาจะเชื่อ
คนบ่มีหลาย มื้อมื้อนี้แล้วเจ้าเขาเจ้าเจ้าก็ดำมือกันเนาะ
นะครับ
ดำมือกัน
บ่มื่น
เออมื้อเนาะ
เขาต้องการ
เออมื้อนี้โลกาเนาะเจ้า ข่อยบ่ได้ช่วยเจ้าเด้อเจ้ามาช่วยข่อยเลย
ไม่เคยนะธรรมดา บ่มื้อนี้ หาพอ
เมื่อยบ่
มันไม่แห้งแล้วกิน
ใครได้กินแล้วมีแห้งเนาะ
เออไปกินขี้มันกินพอแล้วเจ้าเขาไปส่งเจ้า
เมาว่าคืนนี่ฮะ
เขาไม่ได้เมาแล้วฮะ มันน่าที่เมาเธอกวักจะหึง
อ่า ออก
กินเลยกินกินเลยกินหัว
ครับเออตอนเช้าไปตอนเช้าไปโทรหากันว่าตอนเช้าไปโทรกันเลย
พวกผู้บ่าวชื่อ โทษ ลูกชายก็บ่รับ
ใครขึ้นนี่มาหายิงสิงมันเนาะยิงสิงสองตัว
แปลงแล้ว
ใช่ได้อยู่ใช้บ่ได้ซึ่งปากเสดำมันบ้านเจ้าอยู่ใช้นี่ซึ่งนี้บ่
เนี่ย อะไรคือข้อกิว
ความความห่วยไปใกล้เติมด้วยเนาะ
เด่นเด่น
ก็
ญาติมานี่เลย
จะลัดมานี้หน้าแม่นี่นี่แม่นบ่
ใช่บ่
ไหนเดียว
หน้าใครลิวนี่จ้าจะทางหลวงอ่ะชา บ้านบ้านน้องทำมาเลย
เออน้องทำอันตะกองพ่อนฮะ
เออ
เออ
แต่ผู้จะรัดแต่ผู้
เออใช้น้อง
อยู่ลุมผู้
เออ
เอาก็เดี๋ยวรัดอยู่ถึงหิวแม่นบ่
ว่าเขาออกมาจากหันเขาก็มาเลย
อืม
เวลาเมื่อตัวนี้
มันจะเมื่อเมื่อเท่านี้ ยางรัดอีกคือเก่า
เออสาวลองตัวนี้
อืม ตอนนี้ก็พอดีสิบเอ็ดโมงปลายๆพอดีเพิ่นพักเที่ยงพักกลางวัน สิหาขึ้นกินข้าวกินน้ำก่อน เพิ่นดำเช้านี้ได้หลายไร่เติบเด้แต่เพิ่นมา คือว่าข้อยบ่ได้ออกแต่เช้าข้อยออกสวยมื้อนี้เพราะว่าข้อยคา ติดธุระหลายอย่างนะ กำลังออกมา พอดีออกมาก็พอดีเพิ่นพักเที่ยงเลย แถวข้างหน้านี่มีเห็ดเพาะด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดมักแกงเห็ดเพาะนี่โอ้ย นี่ เดิน มันยำมันยำเห็ดละโงกออกออกหมดแถวนี่ก็ดิแถวคันนา แต่ละปีพอได้เก็บกินอยู่เด้แถวคันนานี่ อันเห็ดปวกนี่มันอยู่แถวข้างๆห้อง ลกกาต่อยเลย
อืมลูกกระต่อเฮ็ดจะได้ค่ะสิเอายังดำ
ยังวัดแล้วบ่กา
เบิดเลยยังไม่เดียวค่ะ
แหน่ ปานนั้นว่าลกกาทันทันบ่ทันเนาะ
ท่านจะได้เขาดำทรงเสมอเลยพวกนี้
เอ
แต่มือเขาออกมาพวก
อ
มือว่านนี่เขาก็เอาเบิดมือแต่มันซึมเฮาบ่ออกมาบ่เบิดซ้ำมันค่ะ
เฮ็ดหยังล่ะกินตอนตอนเที่ยงเฮานี่
เพิ่นเพียงฮะ มันยังขาไก่บ่
เออข้าวไก่กินไก่บ่ สู่พันประหลาดกิน
แม่ไว้ครัวไก่บ่ตอนเพลนี่บ่
เฮ็ดแล้วเลย
โอ้แล้วแล้วพังติ้มใหญ่หันแล้วเลย
<coughs> กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเราก็มาพักผ่อน ผ่อนบ่แล้วสิบ่ายยังค่อยลงไปดำต่ออีก บ่มีลมมีแรงปีนเนาะอันนั้นเนี่ยมื้อนี้เนาะพันประหลาด
เด้อเด้อลงมาไทยเด้อแมวเอ้ยแมวเอ้ยไปเด้อ
แต่เก่าก็จะว่า
นี่แหละยัน
เดี๋ยวจักโมงฮอดตะบ่อน บ่ายโมงหนึ่งบ่ได้ฮอดติ
แล้วมองนะ บ่ลอง
เบิ่ง
กินข้าวกับต้มไก่
โอ้ยมันบ่ายโมงปลายพอแห้งเลยมีแต่สิหาพ่อจอยพ่อห้อยถิ่มหันตี้
นี่เลย อ่า
ขายังกู
<laughs>
แล้วแล้วแล้ว
ไปหาลงขาดหน้ากับบัดนี้ บ่ายโมงปลาย ฝนก็ครึ้มเลยเนาะพันประหลาดเนาะ บ่ได้ หลายปีแล้วบ่ได้ขึ้นหลังภูตัวนี้พันประหลาดเจ้าก็มีกระหอกเจ้าก็ยังหนาบ่จัก หึงแล้วเขาแล่นหลายเด้อแล่นหลายเด้อภูตัวนี้เด้ แล่นหลายเด้อ ตะกี้แต่ สามสี่ปีคือหลังข่อยไปหาขัวเอามาไปขัวเลยแล่นเจ็ดแปดเก้าโตเด้ ภูนี่ โอ้ยติดลิ้นในเกือบเลย บ่ได้บ่ได้เกือบเลย ตัวเดียวเนาะ คิดแห้งดิ ดินแท้นี่ลมแห้งอะไรลอย มันเป็นดินดาก ถือว่าเฮาสิยอดเอาแต่ครึ่งหนึงก็ยังบ่ทันเขาเจ้า
มันไรก็
เนี่ยละเกือกเอาเลยวะเนี่ยฮะ
ไม่ได้เชื่อแล้วคือจม
โอ้ เออ โอ้หันประหลาดดำงามเด้อหันประหลาดเนาะ
โอ้
เป็นสิเอาอีกงานหนึ่ง เอาอีกงานตัวนี้ พอดีคำกึกนะมื้อนี้ ถือว่ายังทันได้ครึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮา หาจ้างคนงานก็บ่ได้ คือหน้าทงในหั่น จ้างคนงานสิบคนพอดีมื้อเดียวแล้ว หน้าทงนี้ไผก็ไผก็ดำไห้ดำหน้าหมดแล้วเลยบ่ได้คนงาน โอ้มีให้แมงดาน้อย ยังลูกมันน้อยลุงยังบ่ใหญ่เนาะกระปูยังน้อย
มีแต่ลูกมัน
กระปูก็บ่ใหญ่เอาไปปล่อยสิ แต่ละปีเฮาแต่ละปีเฮาขาดหน้านี่นี่เห็นละปลาเนาะปลาดุกใหญ่เลยนี่เนาะ
ปลานี่ปลานิลบ้างนี่นี่แหละปลานิล
ปลาดุกเรือง ปลานิล บางใดนี่
เออ
เออมีปลานิลเนาะ
บลอดบลอดบลอดเมื่อยเมื่อยเมื่อย
มันใส่ของเสาดำจะใส่หาใส่
ผู้ผู้ผู้
เทิงผู้
ให้กูค้ามผู้
ให้ก็คาม ตั้งแต่ให้ก็คามให้แต่กุมกำกานี่
เออ
นี่
บ่ให้ไม่จะให้กูค้ามกับให้ตัวนี้แหละมันให้ใหญ่เด้
ให้ก็คาม
ให้ตัวนี้มันกาเป็นลอยท้องลอยผู้ได้
ท้องรอดป้าย
เออ เออ
เพื่อเขาดำไปทีละน้อยเนาะแล้วเป็นผู้ไทยข่อยเป็นผู้ขาด ขาดให้เพิ่น ข่อยก็พอได้แต่ขาด ดำบ่เก่งคือเพิ่นปะให้เพิ่นดำ ขาดเอาไปครึ่งหนึ่งยันกาบ่พอนะเพิ่นลูกกาน้อยเดียวของเสานี่ ถือว่าเฮาดำไปเบิ่งครึ่งหนึ่งคันถ้าว่ากามันพอก็ขาดเอาหมดเลยยังเหลือครึ่งหนึ่ง คันมันกาบ่พอก็แม่นมื้ออื่นพุ่นแหละสืบต่ออีกเพราะเฮาเฮ็ดไปเทื่อละน้อยครับ คนเฮาบ่หลาย ใครแต่ว่ามื้อนี้ผ่านประหลาดมาซอยซอยดับ
มาเอาแล้วจังไงไปใช้เว้ยบ่ไปใช้
อืม
ไปใช้ เอากันแล้วจะสิยังเนี่ย ก็อยู่ในหมูเว้ย
เนาะ
โอ้ยเอาเนาะ
ของอยู่น้ำหมู่ มันสิบ่แม่นสิปฏิเสธได้เนาะ
อย่าจะเขาบ่คึดนะวันนี้
บ่เบาเลยพังเสียงเบานี่คือคือสิซุ่มซี่คือสิซุ่มซี่ซุ่มหา
แล้ว เขาแม่ได้ว่ามันบ่คึดมันมันคึดไปนำกับบ่ทัน
ป้าโธ่
<laughs> หันประหลาด
ผู้หญิงนะเว้ย จะได้ทำไพ่เลย
จำหลอกเลยเลยเนาะ
ธรรมดา
มันเป็นกาแก่เด้
มันเป็นกานั่นเด้
ถือว่าเฮาสิได้ดำมาแต่ครึ่งหนึงเนาะงานตัวนี้เนาะ
ห่วยขันกาพ่อกับดำเบิด
ดำเมิดบ่ดำเมิดมันก็ค่ำแล้วสิใกล้สามโมงปลายเลย
สี่โมงครึ่งให้พันประหลาดเมื่อละมากก็ช่วยแล้ว เมื่อหาตายยังลงกับลงบ่ายสองพอแห้งแล้ว
<laughs> มามือเดียวเขาใส่โทษขนาดพันประหลาดเนาะ
บ่ต้องเวลาเนี่ยเนาะ
ตาย
อืม
อย่างเมื่อบ่ไปดี
ครับเนี่ยบ่ต้องเวลานะ
นะ
ยังเวลาตายยังเด็ดนอนหลัด
ดีนะเขาบ่ให้ขึ้นหาโมง
เออ
เออ เขาให้ขึ้นหาโมงให้เว้นแล้ว
มาเนี่ย ย่างเมื่อนี่ ตายแล้วย่างเมื่อนี่เนาะ
เออ
ต้องคนบ่หลายเว้ยยังเป็นแล้วเว้ยมาซอยก็ซอยมันถึงเลยเนาะ
ซอยกันนั่นแหละเนาะ
<laughs>
เมื่อกระต้นน้ำเจ้าก็ได้
ต้องหลับเลยเลย
เออน้ำพายก็มาคือใหญ่
มื้อนี้อีเมเสียปลาเอามาพริกให้
มาเตรียมเรียบร้อย
น่ะ
แข่งมะเขือ
แล้วนะ
ว่าพันประหลาด ดำหน้าเนี่ยก็มีแต่กองก้นผู้ใดก็ดีคันบ่กองบ่ได้บ่
กองคืออะไรบ่
ฮะ
บ่แม่นแน่บ่ แน่มันกองก่อน
<laughs> แต่ว่ามีวิธีใหม่แน่ เลี้ยวให้มีแต่กองก้นหมด
นี่จะถือน้ำเพชรดิ
<laughs>
บ่แนวแนวบ่จักควมทั้งมวลเนาะ
มากองก่อนก็ว่ากองใส่เขาแม่เนี่ยก็กองใส่เขา
อืม
แต่กองก่อนกองลำนะ
เวลาตี
มือฮือมาเด้อสิเฮ็ดชมซีนไว้ทาเด้อ
ชมที่
เออซีนไอ้วันเอามาอื่นน่ะเด้
อืม
เพิ่นให้ขาดต่อยแล้วนะกล้าพ่ออยู่ดอก ตะกี้ว่าสิเอาครึ่งหนึง แล้วเพิ่น จะขาดต่ออีก โอ้ทั้งผ่าหมื่นไม่เลยพันประหลาด เดี๋ยวโห มันตกอีกวะ ขาดหน้าเลยไม่ได้ประคอ ไงเติบเลย
ว่าคือสิยุ่มแก๊ดยุ่มแก๊ดนั่นสิมื้อนี้
ไงเติบ
มาบ่ว่าเลยเนาะ มาหรือบ่มาเด้เนาะ
ฮะยังบ่ไล่ไปได้ ใส่โทษพันประหลาดมันนี่เนาะ
เออ
<laughs> เขาบอกว่าขึ้นใช่ได้สะพันประหลาด
มันขี่เหี้ยใส่ส่ง
<laughs>
คือต้นน้ำต้นไหน
คือต้นน้ำต้นใน
ยังอะไรอะไรตะกี้ว่าสิเอาเครื่องหนึ่งมันมันตะกี้ว่ากาบ่พอบัดนี้กาเหลืออีก เอามันแล้วเลย
นี่เนาะนามันหายากเนาะ
โอ้ย
เออ
กะฮะบ่แม่นหน่อยนั่นล่ะ
เออ
ประมาณประมาณนั้นเนาะ
เออ
โอ้มันยังบ่แก่ได้แมงดาเนาะยังหน่อยแห้ง อยู่ในต้นแก่ๆนะเห็ดแจ่วคักได้
มันบ่มี
นี่แจ่วปนปลานี่ก็คักแจ่วใส่แมงเห็ดอันปนใส่แมงดา
เอาเบิ่นจังโมงนี่
สามโมงปลาย
โอ้ย พอดีสี่โมงนะเหลือนี่
อืมได้สี่โมงแล้วอยู่ ตอนนี้ประมาณสามโมงกว่าๆสี่โมงสี่โมงยังนั่นแหละ
ตายหาที่หาโลก
พอดีสี่โมง พอดีเลย ดีงามท่านนี่ แล้ว
นี่ก็ต้องเพิ่มให้มันแห้งยังร้ายเลย
อ่าแต่
บ่มีเลยครับ
ถือว่าใหญ่ ใหญ่สุดๆเติบเลย ให้ตัวนี้ ตะกี้ว่ากาสิบ่พอว่าสิเอาเครื่องหนึ่งห้อย เพิ่งกายังยังขาดต่อเลยเท่านั้นแหละ
เพราะมันดิ้นมันอ่อน
ถือว่าสำเร็จเนาะ แล้วเห็นบ่ พอดีสี่โมงเป๊ะเลย
แล้วว่าพายถึง
โหเลิกแล้วพายรุดใหม่ซะ พายรุดใหม่ปล่อยปลาไล่เถอะได้พันประหลาดเลย มันบ่ยังไงบ่คือข้าวมันมีบัวตะกี้บัวหลายๆเด้อนี่เด้
บัวได้ยากใหญ่ป่ะ อยู่พูดบ้านอยู่วนแต่ว่า บ้านเขาหนังพวกขามมันเลย พวกกระเป๋า
ยังบ่หมูม่วงเงินหมดตัวม่วง อุ้ยที่เล็กจะปูน โอ้กระป๋อมบ้า น้ำก็มีแต่ตะปูเดินหาในพันเวลาดิ
อ๋อมานะ
ละมั่งหัวเราตะกี้เป็นหัวนั่นนี่เราตอกหัวแล้วแล้วนั่น
เอาบนนี้ เอาหมากนะ เล่เล่เล่
ไปเอา
บุพลมาต้มลงหนามที่เนา อะไร
นี่ อ่าขอเห็นมองสุกพี่แต่ขอยสิกินมักม่วงสุก
ครับ
ตัวนี้เป็นแต่แสบขอยอยากอยู่ตัวนี้
เอ๊ะสุกแล้ว
แล้วเรื่องเรื่องเต็มเนาะ กินสมอีกแล้วกินขบตัวแรกอีกแล้วมัน ขึ้นเลยป่ะน่ะ
เอาขึ้น
ระวังได้งามมันหลีลงเลย
เละแล้วหัว
ปีนี้ผิดปกติของมองหลายปีเนาะ
เออหม้อกระซ้อหอมปะยะ
อยู่สวนคอยอยู่บ้านกันละหลายปีแล้วเลย
หม้อกระซ้อมันมาแช่
เออมองคอยนั่นก็มองเขามาจากอุบล นี่แต่พันมาจากอุบล
งานคัก พอมีแห้งแล้วกินของไม่มีแห้ง
อืม ฮ่าเย็นเว้ยมาอยู่ในนี่เนาะ อยู่ในห่มม่วงนี่เย็นขนาด
โอ้ย โอ้กำลังเที่ยงก็มาทอหรอก
อืม
ไม่เต้ถูกก็จบ
ให้ปุกแค่เท่านี้เนาะ
ฮะ
ให้มันงวงไงก่อนสิปุกแค่เท่านี้นะครับอ้าว
นี่ แค่นี้นี่เอาโก้ดูดูมึง
อืม
ไอ้ป้ากินลายโอ้ จะม่วนคือยัง
ปล่อยหลายเติบได้ปีนี้ก็ดีไปตลาดเลย
แล้วเราไป
แต่มันสิใหญ่ยักบอแล้วเพราะว่าบัวเอาออกนี้มันเลย ตะกี้บัวร้ายน่ะเนี่ยเอากินยากปลามีตัวใหญ่ๆแล้วตะกี้นะ
พักผ่อนมาแล้วไป
เอามาว่ามันกินของลุมเลย
บ่เห็นน้ำตกหนามบ่หาลงที่ตะปู กูอยากเลยตะปูไปปักกันแล้วรอด ตะปูสับ
กินปลาลิงนะทุบเอา
ฮะ
<laughs> ทุบนั่นนั่นว่าน่ะ
ผมไม่ชนนี่ ครบครบไอ้
<laughs> ไม่แขว เล็บน่าหยิกหน่อย
เล็บผมนี่
จากมือขึ้นไปนอนพูดอะไรเนาะ
โอ้ย
นี่แหละพูหลังหนึ่ง
โอ้
ผู้ยันตก จะไปเบิ่งแล้วบ่บนยนตกนะฮะยนยนตก
โอ้จะพาไปแก่เนาะ
จะเป็น คนเอาเครื่องกันบ่
เป้านั่นเลย น้ำมันว่า เอา นี่นะ
ไอ้
เล็กมัน
เล็กยนฮะ
อืม
อืม
มันตกไปทีได้ ดินมันขอยเห็นมันตกมันเจือไปเสีย
อืม
มันร่วงขอย
นี่ซึ่งนี่ละยนตกซึ่งไปสิแล้วนี่
รูปคอยเบื้องนั้น
อืมคอยไปคอยมาอยู่นี่ตำอิดนี่คอยบ่จักคอยไปผู้เดียวคอยไปนอนในน้องเด้น้องไกลๆอะ
อืม
มีน้องดอกนะน้องควายแมบ เป็นหมูหลายนะหั่นหมูมันมาแมบน้ำ คอยไปนอนพักพกหมูตะกี้ คอยบ่จัก บัดแล้ว บัดคอยอยู่มาเฮิงแล้วคอยรู้จักบาดนี่คอยบ่กล้าเลยบัด
บ่มีหยังเนาะ
<laughs> คนตายจากคนอย่าว่าเงินวันตอนตก
เรือผู้เดียวหรือสองคนกำลังเช็ดมัน
คนร้ายบ่ได้เงิน
คนรุ่นจะว่านุ่นโดยชานบอกจะว่ารุ่นยังก็เขา
อืม เดียวผู้เดียว
เรือผู้เดียวหรือสองบางนี่แหละเขาว่า มันข้างบ่ข้างอุ้มบ่หรือที่โดดนั่นแหละก็ว่า
เอ อ
เขาบอกว่ามันก็เอาเหาะนั่น
ข้างกงไม้
ข้างเป็นอุ้มนี่
อืม
ขาด
บ่ขาดสิตายเนาะ
เด็กยังเขาเก็บมาเออนับจะโยมนี่
อืม
ขุดหา ของเขาถือได้พวกนั่นเขาถือโยม
อืม ได้ได้ซื้อได้ได้เลย
คือนี่นี่แหละ
ซื้อได้บ่ ไปเมื่อ กลับเถียง
ตัวกระเป๋าอยู่คนตัวข้าง
นั่น
ตัวกระเป๋าหันบ่
เวลาเขาเอามาหมดเลย
ไปบ้านใช่ไหม
ฮะ
มันจะเข้าห้อง
เนี่ยแต่ของเจ้าแล้วก็ขับ แล้วแล้ว เอ้ยเขาผาก ตัวนี้เงินพอได้ใส่ อืม อย่าไปซื้อเราไม่ได้เลย
เออไปซื้อเหล้า เหล้านี่ก็อย่างที่ไปซื้ออย่างเรา
อืมเอาของม่วงนี่อันนี้ปลาแห้งอันนี้ อืมปลาแห้งกับบักพริก
เออเออ ไม่ขอบใจ
ยางแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
นี่จะรัดซึ่งนี่ซึ่งจะรัดเลย
แห้งเจ้าเจ้าเจ้า ฮะยัง ฮะ เลิกยังก่อน
<laughs> กอกแล้ว
ยัง
โอ้โหยังบ่ได้บกดีเลย
เฮ้ยพอกินเบียร์
<laughs> ผู้เดียวกินอันนี่เนาะก็คือพันเทามานำนี่ยังเหลือพอๆอีกสินี่เนาะ เข้าแล้วจังเมื่อได้พันบาทเลยดูนี่ หน้าหน้าสุข่อยนี่มีแต่ป้าได้พันประหลาดป้าลาย
ปลาปลาเทือน
อืม จากป้ายังน่ะว่าป้าลาย บ่ขึ้นหน้าเจ้าหน้าเจ้าบ่มีปลา
ฮะจะบ่กินบ่ บ่กินบ่ปีกปลาคอจะอย่ากินเด้อปลาคอจะกินแต่ปลา
เรียกปลาตัวข่อยขาดหน้าแล้วมันมันอันนั้นให้ปลาคอยใหญ่เลยลองดูมันหลาดแซ่บแล้วตัวนี้
นั่น
เราว่าบ่กินอีแห่มักเราอะ คือบ่ไปเก็บเห็ดเพื่องบ่ออกบ่เลย
ไม่ยังเก็บคู่มือ
คือว่าพ่อใหญ่เก็บคู่มือ
เมื่อวานนี้เราก็ไปเก็บ เก็บผ่าบะผ่าบาตีนแหละ
คนนี้ก็มาแล้วถาม นี่อยู่ที่ใบล่ำถามมันนี่ใบล่ำ
จนร้านจนร้านเขาเรียกไว้เขาเขาหวานเอาปีนี้เนาะเฉพาะเขาจังว่าขนาดเขาเคี้ยวไว้ใช่ป่ะ ไปเบิ่งเขาหวานเอา เนาะ หวานก็หน้าหน้าบงหน้าถ้ำมันพอหวาน
แข้งมาชวนอยู่นะ
กินดีนะพอหลัด กินแล้วจะย่างแล้วจะบ่ได้รถจักรมาเนาะก็รถจักรมายังว่าพอได้ขี่มาหากเจ้าขี่บ่ได้แล้วนะคันหน้าน่ะตกรถ
แต่บอกนี้นะ
จักมือเนาะ
มือพอกันเด้อ
จักมือจังหาลงเซ่เนาะหาของกินอยู่เซ่เนาะ
มันไปเลย
อืมหาของกิน อ้าลูกจะดำหน้าจังหน่อยเนี่ยมีไผ มีไผหากินบ่มีของกิน
โอ้ยเกือบ
อ่ะสำหรับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ค่ำแล้วคือว่าเฮาก็สิได้กลับบ้านบัดนี้บ่อยากมานอนอยู่บ้านพุ่นละมีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนอนอยู่นาเนาะ แต่ว่าเฮาสิได้มานอนอยู่บ้าน หาอยู่ดีมีแฮงพุ่นละกับพันประหลาดสิพากันลงเซ่พุ่นละอ่ะอยู่ดีมีแฮงก่อน แต่ตอนนี้ยังไผก็ยังบ่เข้าพันศูนย์ก็ยังค่าเวียกแล้วก็พันเฮ็ดบดก็ค่าเวียกอันนึงเพราะว่ามันก็ถึงฤดูยามไร่ยามนาเนาะไผก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไผมัน อ่าพันประหลาดเนาะจักมื้อให้จังลงเซ่เนาะ ให้มีโอกาสก่อน